สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับผมนิธิ ท้วมประถมครับกลับมาเจอกันนะครับในวันหยุดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า autolifethailand.tv นะครับมีข่าวคราวเกี่ยวกับ รถยนต์แบรนด์เกาหลีแบรนด์นึงนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับนั่นก็คือแบรนด์ Hyundai นั่นเองในปีนี้นะครับอย่างที่เราได้เคยเรียนให้แฟนๆได้รับทราบนะครับตั้งแต่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ผ่านมานะครับที่ผมพาท่านผู้ชมไปชมบูธของ Hyundai เขาในวันนั้นบอกแล้วครับว่าในปลายปีนี้ครับทาง Hyundai จะเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่หนึ่งรุ่นก็คือรุ่นที่จะมาแทนเจ้า Hyundai H วัน ที่เขาขายมานมนานเหลือเกินในตลาดบ้านเรานะในตัวของ Hyundai H วัน เนี่ยขายมาตั้ง สิบเอ็ด สิบสอง ปีแล้วนะครับถือว่านานมากๆและในปีนี้ครับทาง Hyundai Motor ประเทศไทยนะครับมีแผนที่จะเปิดตัว Hyundai H วัน ตัวใหม่นะครับซึ่งในต่างประเทศเขาก็เปิดตัวแล้วเขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับแต่ทาง autolifethailand.tv นะครับได้ดูข่าวนี้นะครับได้มีโอกาสได้เข้าไปชมงานเปิดตัวในวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับมีโอกาสนะครับที่จะได้ไปฟังการถามตอบของสื่อทั่วโลกนะครับว่ามีความเห็นอย่างไรอยากทราบอะไรเกี่ยวกับ Hyundai H วัน ตัวใหม่ซึ่งชื่อรุ่นนะครับเขาจะใช้ชื่อรุ่นว่า Staria อย่างเป็นทางการนะชื่อนี้ใช้ชื่อเดียวนะครับคือ Staria ขายทั่วโลกไม่มีชื่ออื่นนะในประเทศอื่นก็จะใช้คำว่า Hyundai Staria รูปร่างหน้าตานะครับท่านผู้ชมครับเห็นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นได้จากภาพประกอบได้จากวิดีโอ presentation ของทาง Hyundai Motor เลยนะตัวนี้เนี่ยเป็นวิดีโอ presentation อย่างเป็นทางการนะครับดูรูปร่างหน้าตานี่เปลี่ยนไปจากเจ้า Hyundai H วัน อย่างเห็นได้ชัดและในประเทศไทยนะครับจะเปิดตัวประมาณไตรมาสสามของปีนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะส่วนราคาจำหน่ายก็แน่นอนครับสองล้านกว่าบาทขึ้นไปแน่นอนนะครับเพราะเป็นการนำเข้าจากประเทศเกาหลีนะครับทาง Hyundai Motor ประเทศเกาหลีประกาศอย่างชัดเจนว่าเจ้า Hyundai สตาร์เรีย ตัวนี้เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยมีประกอบที่เดียวในโลกคือที่เกาหลีใต้ประกอบที่เดียวดังนั้นไม่ต้องคาดหวังว่าจะมีประกอบที่อินโดนีเซียหรือเปล่าจะมีประกอบที่ไทยหรือเปล่าหรือประกอบที่อื่นแล้วนำเข้ามาหรือเปล่าไม่มี ประกอบที่เดียวคือที่เกาหลีและส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลก ต้องยอมรับครับว่าเจ้า Hyundai ตัว สตาร์เรีย รุ่นนี้เนี่ยทาง Hyundai Motor เองนะครับก็คาดหวังไว้ไม่น้อยเพราะเขาตั้งเป้าขายไว้ถึง แปดหมื่น คัน ไม่น้อยกว่า แปดหมื่น คันต่อปี เอาสิดูยอดขายเขานะครับว่าเขาคาดหวังกับรถคันนี้มากน้อยแค่ไหน เพราะเขาบอกแล้วว่าตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมาเป็นรถ MPV ที่เน้นในเรื่องของพื้นที่การใช้สอยภายในรถมากที่สุด เป็นรถที่ทันสมัยมากที่สุดคันหนึ่งที่ฮุนไดผลิตมา น่าสนใจครับ เพราะดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วท่านผู้ชมจะเห็นแล้วนะครับว่าเขาค่อนข้างที่จะโดดเด่น เขาค่อนข้างที่จะแปลกตาไปไม่น้อย เมื่อเทียบกับรถ MPV ที่ผ่านมาของฮุนไดตัวนี้ดูแล้วเหมือนโรโบคอปเหมือนกันนะ ดูไฟหน้าเนี่ยผมชอบตัวไฟ Daytime Running ที่เขาคาดตรงกลางทั้งแนวเลยนะครับ ขวางรถทั้งคันเลยแล้วตัวนั้นดูเด่นมาก ๆ ในตัวของไฟ Daytime Running ทำให้ Hyundai สตาร์เรีย ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะดูทันสมัยและเป็นวัยรุ่นมากขึ้น มีสื่อมวลชนหลายท่านนะ ถามว่าเอ้ยฮุนไดเปิดตัวรถมาในแบบนี้ในการออกแบบในสไตล์แบบนี้แล้วเนี่ยกลุ่มลูกค้าจะยอมรับได้หรือเปล่ามันทันสมัยเหลือเกิน มันดูแฟชั่นเหลือเกินทางผู้บริหารของฮุนไดก็บอกว่าเฮ้ยนี่คือสไตล์ที่เขาคิดมาแล้ว นี่คือสไตล์ที่เขาเชื่อมั่นมาแล้วว่ามันเป็นแรงบันดาลใจในหลากหลายรูปแบบนะครับแล้วก็ออกมาเป็นตัว สตาร์เรีย ตัวนี้ เพราะเขาได้รับแรงบันดาลใจจากเหมือนท้องฟ้าเหมือนดวงดาวด้วยนะครับ และการออกแบบของเขาเขาใช้คำว่าการออกแบบแบบ inside out คือออกแบบจากภายในมาสู่ภายนอก นั่นคือดูจากฟังก์ชันการใช้งานดูจากความต้องการของลูกค้านะครับ ว่าต้องการอะไรบ้างในรถคันนั้น เขาจะออกแบบภายในก่อนแล้วถึงจะมาออกแบบกระดองภายนอกครอบลงไป เฮ้ย เจ๋งดีนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยในตลาดนี้นะ แล้วเขาตั้งเป้าขายไว้ แปดหมื่น คันเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆ ก็มาดูกันครับในเรื่องของรูปร่างหน้าตาแฟนๆ ได้เห็นกันแล้วนะครับ ผ่านจากทางวิดีโอ Presentation แล้วนะ ว่าหน้าตาแบบนี้ไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี หก ดวง อยู่บริเวณแถวกันชนด้านหน้า นี่ก็เป็นสไตล์การออกแบบรุ่นใหม่ๆ เป็นแบบนี้แล้วนะครับที่ไฟหน้าจะออกมาค่อนข้างที่จะต่ำอยู่นะครับ ก็คือในเรื่องของทัศนวิสัยในการขับขี่ ในเรื่องของการรบกวนสายตากับรถคันหน้าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้น ไฟหน้าเนี่ยถ้าเป็นรุ่นท็อปนะครับหรือรุ่นพรีเมียมของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด หก ดวงด้วยกันโอ้โหถ้าเป็นรุ่นรองท็อปถ้าเป็นรุ่นล่างหรือรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะมีไฟ แอล อี ดี ทั้งหมด สี่ ดวงนะครับต่างกัน ถ้า หก ดวงนี่ก็คือ สอง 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 ถ้า สี่ ดวงคือ สอง สอง แหมเราว่า Quad แอล อี ดี ของนิสสันนาวาร่าเท่แล้วนะ เจอเจ้านี่เข้าไปอีกเนี่ย หก แอล อี ดี แล้วนะครับ ไฟหน้า หก ดวงเป็น แอล อี ดี เต็มระบบ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมีมาให้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะดูดีเลยอะส่วนไฟท้ายก็โคตรเท่ครับ เพราะไฟท้ายเขาได้รับแรงบันดาลใจจากตึกในเวลายามค่ำคืนเนี่ยเวลาเราดูไปที่ตึกตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะมีไฟเป็นดวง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 ตามห้องเนี่ยมันเป็นแนวแบบนั้นเลยเนี่ยแหละเขาได้รับแรงบันดาลใจจากตรงนั้นเขาเรียกไฟท้ายแบบนี้ว่า parametric pixel มันเป็นจุดจุดพิกเซลเลยนะ แล้วก็เรียงยาวมาเป็นแบบนี้โอ้โห สวยสวยเมื่อวานเราดูจาก Presentation จากเมืองนอกแล้วนะครับโอ้โห งามมากๆ และนี่ภาพประกอบที่เป็นทางการก็ออกมาแล้ว งามงามตัวนี้เท่มากๆ แล้วเจ้าตัว Hyundai สตาร์เรีย ตัวนี้นะครับ ถ้าในเวอร์ชันโลกใบนี้นะเขามีเนี่ยสองที่นั่งถึง สิบเอ็ด ที่นั่ง สองที่นั่งจะไปเจาะกลุ่มในตลาดยุโรปนะครับ ซึ่งจะเน้นเป็นเรื่องของการขนส่ง ส่วน สิบเอ็ด ที่นั่ง เจ็ด ที่นั่งมี สอง เจ็ด เก้า สิบเอ็ด นะครับเขามีหมด สี่ สี่ รูปแบบด้วยกันนะครับ สอง ที่นั่ง เจ็ด ที่นั่ง เก้า ที่นั่ง สิบเอ็ด ที่นั่ง ก็แล้วแต่ตลาดว่าต้องการในแบบไหน แต่ถ้า เจ็ด ที่นั่งเนี่ยหรูหราหมาเห่ามาก เก้า ที่นั่งก็พอได้ สิบเอ็ด ที่นั่งเนี่ยในบ้านเรา ในบ้านเราก็จะเป็น สิบเอ็ด ที่นั่ง เพราะในเรื่องของภาษีนะครับ มีส่วนมากๆนะ เพราะ สิบเอ็ด ที่นั่งรถตู้ สิบเอ็ด ที่นั่ง ภาษีจะค่อนข้างที่จะถูกหน่อย สามารถที่จะนำเข้ามาและทำตลาดได้ ส่วน เจ็ด ที่นั่งนั้น โอ้โห มาหรูมากครับ เพราะเบาะเนี่ย เบาะแถวสองเนี่ยสามารถที่จะปรับเอนนอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เหมือนที่นั่ง First Class บนเครื่องบินเลย โอ้ เอากับเขาสิ สวยมากครับ แต่ สิบเอ็ด ที่นั่งก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ จุดเด่นของเจ้ารถ Hyundai สตาร์เรีย ตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าอยู่ที่พื้นที่ใช้สอยภายใน แล้วก็ความคล่องตัวในการขับขี่ ในเรื่องของประสบการณ์ใหม่ในการเดินทาง ซึ่งทาง Hyundai เขาเน้นมากๆ ในบ้านเราเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็สืบมาแล้วครับ ค่อนข้าง confirm นะว่าในบ้านเราทาง Hyundai Motor ประเทศไทยนะครับ ก็จะนำเจ้าตัวนี้เนี่ยเข้ามาขายในประมาณไตรมาสที่ สาม ของปีนี้ ราคา สี่ร้อยสามสิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับ ก็ สองล้านหนึ่ง สองล้านสอง จนไปถึง สองล้านห้า สองล้านหก นั่นแหละนะครับ เพราะเครื่องยนต์ที่เขาจะเปิดตัวในบ้านเราเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตรเทอร์โบ นะครับ ตัวนั้นเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า สี่ร้อยสี่สิบ ประมาณ อันนี้คือนำเข้ามาจำหน่ายในบ้านเรา แต่ในต่างประเทศเนี่ยเขามีเครื่องยนต์เบนซินด้วยนะครับ ขนาด สามจุดห้า ลิตร เป็น เอ็ม พี ไอ นะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบ จี หก ดี สาม มากับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ตัวนั้นเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิดที่ สามร้อยสามสิบเอ็ด นิวตันเมตร แต่ในบ้านเราเทอร์โบดีเซล สองจุดสอง ลิตร นะครับ เกียร์ แปด สปีด เกียร์ manual ก็มีนะ ในเมืองนอกมีเกียร์ manual แต่บ้านเราไม่เอาเกียร์ manual เข้ามาแน่นอนนะครับ เอามาแต่เกียร์ออโต้ แปด สปีด เป็น วี จี ที อืม ใช้ได้ใช้ได้ แต่ถ้ามองไปที่คู่แข่ง แน่นอนครับว่าคู่แข่งของเขาเป็นใครไม่ได้นอกจาก Kia Grand Carnival ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ทำยอดขายได้ไม่น้อยทีเดียวเจาะกลุ่มตลาดครอบครัวที่เน้นความสะดวกสบาย เน้นในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งาน ตัว Hyundai สตาร์เรีย ตัวนี้ก็มาเหมือนกัน ออปชันมาเหมือนกันนะครับ เพราะที่เราดูจาก Presentation นะครับ การเปิดปิดประตูแน่นอนครับ มีฟังก์ชันที่เรียกว่า Smart Open อยู่แล้วนะ เดินเข้าไปใกล้ประตู ประตูข้างเปิดให้ เดินเข้าไปที่ประตูท้าย ประตูท้ายเปิดให้ เป็นออโต้หมดแล้ว ไม่ต้องเอามือสัมผัสตัวรถนะครับ ระบบมีมาให้เนี่ยเกียร์ก็มีให้ เจ้าตัว Hyundai ตัวนี้ก็มีให้ แต่ในเรื่องของความโดดเด่นที่ Hyundai เขาบอกว่ามีการถามกันเหมือนกันนะครับ ความแตกต่างระหว่างเกีย แกรนด์คาร์นิวัลกับเจ้าตัว Hyundai สตาร์เรีย คืออะไร ทางผู้บริหาร Hyundai มอเตอร์บอกว่า จุดเด่นที่ทำให้มีความแตกต่างกันอย่างจริงจังและชัดเจนคือขนาด space ความกว้างของห้องโดยสารภายใน เพราะความกว้างขวางของห้องโดยสารภายในของ Hyundai สตาร์เรีย นะครับเขาบอกว่ามันเยอะมาก เขาออกแบบมาให้มีพื้นที่ภายในห้อง cabin เนี่ยใหญ่ที่สุดในคลาส ดีที่สุดในคลาส อย่างน้อยๆที่เราเห็นคือในเรื่องของความสูงของห้องโดยสาร ความสูงของห้องโดยสารสูงมากครับท่านผู้ชม ใหญ่โตอลังการมากอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรนี่คือตัวถังของรถนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบมิลลิเมตร ในขณะที่เกีย แกรนด์คาร์นิวัลเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ คือฮุนไดเนี่ยสูงกว่าก็ผมว่ามี ยี่สิบ มิล สามสิบ มิลนะภายในห้องโดยสารนะครับ เพราะในตอน present เนี่ยผู้บริหารของ Hyundai Motor เนี่ยที่เป็นต่างชาติที่เป็นคนยุโรปนะครับมีความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร เข้าไปเดินอยู่ในห้องโดยสารน่ะเข้าไปเดินอยู่ในรถอ่ะแต่เดินแบบก้มๆหน่อยนะ แต่เดินได้ เขาออกแบบมาให้รถคันนี้เนี่ยสามารถที่จะเดินได้ในห้องโดยสารที่เดินได้ทั่วเลย เขาบอกว่าเขาอยากจะเน้นในกลุ่มครอบครัว กลุ่มที่มีลูก สามารถเดินกันได้เลยในห้องโดยสาร เดินจากแถวที่นั่งแถวที่สองไปแถวที่สามไปแถวที่สี่เดินได้ แต่การเดินเนี่ยหมายความว่ารถต้องจอดหยุดนิ่งนะ เพื่อความปลอดภัยไม่ได้รถวิ่งวิ่งอยู่เราไปเดินเพ่นพ่านแบบนั้นไม่ใช่ แต่เขาบอกว่าสามารถที่จะให้เดินได้ สามารถที่จะใช้พื้นที่ใช้สอยภายในรถได้ดีมากที่สุด และเบาะเนี่ยสามารถที่จะปรับแฟลตได้ทั้งทุกตำแหน่งเลยนะ ตั้งแต่แถวที่สี่ยันแถวที่สองปรับแฟลตเลยก็คือราบเป็นพื้นเดียวกันกับตัวรถ พื้นที่เก็บสัมภาระเขา ห้าพัน ลิตรเนี่ยท่านผู้ชม โคตรใหญ่โคตรเยอะ แต่ดูทรงแล้วเนี่ยเขาจะออกมาเป็นแบบตู้ๆหน่อย ไม่เหมือนกับเกีย แกรนด์คาร์นิวัลที่จะออกแบบมาเป็นแบบเป็นรถเก๋งหน่อยนะครับ แต่ฮุนไดเนี่ยยังคงความเป็น ความเป็นสไตล์รถ MPV แบบทรงรถตู้อยู่คือมีความสูงหน่อย เพราะขนาดไซส์ของเขาเนี่ยเขาใหญ่กว่าเกีย แกรนด์คาร์นิวัลคือขนาดมิติตัวถังเนี่ยเขายาว ห้าพันสองร้อยห้าสิบสามมิลลิเมตรขณะที่เกีย แกรนด์คาร์นิวัลเนี่ย ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรความกว้างเขา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดมิลลิเมตรเกีย แกรนด์คาร์นิวัลเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้ามิลลิเมตร ต่างกันเยอะเหมือนกันนะ ความสูงนะครับ อย่างที่เรียนได้ทราบมาสักครู่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรสำหรับ Hyundai Staria แต่เกีย แกรนด์คาร์นิวัล หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบมิลลิเมตรโอ้โหสุดยอดสุดยอดใหญ่มากใหญ่มาก คือภายในห้องโดยสารเนี่ยบอกได้เลยครับว่าใหญ่มาก และอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมชอบมากๆ ในเจ้าตัว Hyundai สตาร์เรียเนี่ยนะครับ ก็คือเบาะที่นั่งแถวสองครับท่านผู้ชมเบาะหลักอ่ะ เขาสามารถที่จะหมุนหมุนเบาะให้หันหน้าออกมาที่ฟุตบาทได้ ง่ายต่อการขึ้นลง และเขาบอกว่าทำไว้สำหรับให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยวางเบาะเด็กอ่ะแล้วก็เวลาเอาขึ้นเอาลงเนี่ยพอมันหันหน้าเข้ามาหาคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะจับง่าย ปรับแต่งเบาะต่างๆ ได้ง่ายเฮ้ยผมดูแล้วมันโอเคมากๆนะในการ present เนี่ยชอบมากชอบมากเบาะเขาสามารถปรับได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็น เก้า ที่นั่งเบาะแถว สองกับเบาะแถว สาม สามารถที่จะหันหน้าเข้าหากันได้เบาะแถว สี่ ก็อยู่ปกติ โอเค คือทำให้เป็นฟังก์ชันในเรื่องของการปาร์ตี้ ฟังก์ชันในเรื่องของการประชุม ฟังก์ชันในเรื่องของครอบครัว การท่องเที่ยวได้สบายๆ นี่คือจุดเด่นของเขา บ้านเราก็มาแน่ๆในไตรมาสสามนะครับ น่าจะมีทั้งหมดสอง trim อ่ะบ้านเรานะครับน่าจะตัวท็อปตัวท็อปประมาณแน่ๆนะครับ แต่ก็ต้องไปดูว่า เก้า ที่นั่ง เก้า ที่นั่งหรือ เจ็ด ที่นั่งที่ทางฮุนไดมอเตอร์ประเทศไทยจะเอาเข้ามา แต่ผมเชียร์นะ ผมอยากเอา เจ็ด ที่นั่งเข้ามานะโหมันโคตรหรูเลยอ่ะ มันนั่งเป็น first class เลย แล้วกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้นะครับท่านผู้ชมเราจะมองว่าเขาต้องการรถครอบครัวรถผู้บริหาร เขาต้องการรูปลักษณ์การเดินทางในแบบนี้นะ ต้องยอมรับว่าไอ้ตัวเนี้ยเจ้าตัว Hyundai สตาร์เรียเนี่ยเขาให้มาเต็มจริงๆ เพราะตอนนี้ถ้าดูในคู่แข่งไม่มีนะ ถ้านั่งสบายจริงๆ โอเค เกีย แกรนด์คาร์นิวัลนี่ก็ได้ พอที่นั่งแถว สอง เป็น captain seat แยกจากกัน แต่เขามีเบาะแถวแถวกลางมาต้องพับเบาะแถวกลางไปใช่ไหมในตัวของ Grand Carnival ต้องพับเบาะแถวที่ สอง มันก็ยังไม่ได้เป็น captain seat อย่างเป็นทางการมากมายนะ แต่เจ้าตัวนี้มันเป็น captain seat ชัดเจน และที่สำคัญคือ เหมือนเหมือนกับเจ้าตัว Lexus ตัว แอล เอ็กซ์ ของ Lexus อ่ะที่เป็น MPV สี่ ที่นั่งอ่ะโหนั่นหรูสุดตัวนี้ถ้า เจ็ด ที่นั่งนอนได้พอๆกันเลยอ่ะเอาแล้วตัวนี้ถ้าเอาเข้ามาจริงผมว่าราคาสูงแต่มีคนซื้อ ผมเชื่อว่าตลาดนี้มีแน่นอน เขาใช้คำว่า change your future movement นี่คอนเซปต์ของเขาเห็นไหมครับ การเดินทางเปลี่ยนอนาคตเลยนะครับ แล้วก็มีระบบความปลอดภัยหลายอย่างที่ถือว่าเป็น world first safety ที่เปิดตัวมาในเจ้า Hyundai ตัวนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ในเจ้า Staria ตัวนี้เป็นครั้งแรกเขาใช้คำว่า wireless module seat belt reminder ระบบเข็มขัดนิรภัยอัจฉริยะ จะส่งสัญญาณเตือนไปที่โทรศัพท์เคลื่อนที่ ถ้าเกิดว่าคุณลืมคาด safety belt หมายถึง safety belt สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะ ถ้าคุณไม่ได้คาดปั๊บ จะมีการส่งสัญญาณเตือนไปที่โทรศัพท์เคลื่อนที่ ซึ่งผมไปดูในรายละเอียดของข่าวนะครับ ยังไม่ได้บอกในรายละเอียดตัวนี้มากมายนะ ว่าการทำงานเขาเป็นอย่างไร แต่แน่นอนว่าทำงานผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ น่าจะไปเตือนที่คนขับแหละ หรือว่าเจ้าของรถว่ามีผู้โดยสารท่านใดไม่คาดเข็มขัด เฮ้ย โอเคมากๆ ให้มาสุดให้มาสุดเหมือนกันในตัวฟังก์ชันพวกนี้ Ambient Light มีทั้งหมด หกสิบสี่ เฉดสีนะ เท่า Mercedes-Benz เท่าใครอีกคนหนึ่งเท่า เอ็ม จี ด้วย เอ็ม จี ก็ หกสิบสี่ เฉดสีนะ Ambient Light นะครับ มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้นะครับมี kick sensor มีมาให้แน่นอนนะ ในอนาคตเครื่องยนต์ของเจ้าตัว Staria นะเขาบอกว่ามี Fuel Cell แน่นอน อันนี้ขายในอเมริกา เขากำลังจะพัฒนาตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็จะมีไฮบริดมีไหมมี จะพัฒนาต่อไป อี วี มีไหม ก็อยู่ระหว่างการศึกษาว่าจะทำนะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยเราเห็นกันก็คือในส่วนของเครื่องยนต์ดีเซลกับเครื่องยนต์เบนซินนะครับ แต่เครื่องยนต์เทคโนโลยีอื่นๆเนี่ยมีในอนาคตนะครับ ศึกษาอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราดูซิว่าที่เราคุยกันอ่าประตูข้าง ประตูด้านข้างนะครับ เปิดกว้างมากๆ และกว้างที่สุดในคลาสด้วย เขาบอก เออเบาะที่นั่งแถวสองเนี่ยนะครับ แถวหลักของเขาอะที่บอกว่ามันหมุนได้นะ มันหมุนออกมาหาฟุตปาดได้นะครับ ก้าวลงง่ายๆ และมันยังขยับซ้ายขวาได้ด้วยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกดี ซึ่งตรงนี้ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเบาะมันขยับซ้ายขวาได้ อันนี้ยังไม่เข้าใจความหมายว่าทำมาเพื่ออะไร แต่ผู้บริหารของ Hyundai ที่เป็นผู้ออกแบบครับ มีการ present ในเรื่องของฟังก์ชันเบาะขยับซ้ายขวาด้วย เออแปลกดีแปลกดี ระบบความปลอดภัยเขาบอกว่าระบบความปลอดภัยเนี่ยมาเต็มที่ Adaptive Cruise Control มีจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ มีมาแน่ เตือนออกนอกเลนมีมาแน่ ระบบบังคับให้รถอยู่ในเลนมีมาแน่ นะครับ มีอย่างอื่น แต่เขาบอกว่าใส่ระบบความปลอดภัยเนี่ยมาสุดและใส่มาในทุกรุ่นย่อยด้วย ในเมืองนอกนี่มี สาม รุ่นย่อยนะครับ เมืองไทยเนี่ยคาดว่าอาจจะมา สอง รุ่นย่อยนะครับ แต่ทุกรุ่นย่อยมีระบบความปลอดภัยมาสุดเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้นะ เมืองไทยตัด option ไหนหรือเปล่า กัก option ไหนหรือเปล่า เพราะไม่งั้นเนี่ยราคามาหนักแน่ๆนะครับ ต้องลุ้นต้องลุ้นกันนะครับ โอ้โห นี่เนี่ย safety ใส่ทุกรุ่นนะครับ ในการ present ที่เมื่อวานที่เราฟังกันอยู่ เขาบอกว่า space เขาเหนือกว่าคู่แข่ง นะครับ Utility เหนือกว่าชอบว่ะชอบนะครับ ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานของเขาเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับในเรื่องของรูปร่างหน้าตาก็ดูจากภาพประกอบได้นะครับว่าเขาสวยแค่ไหนภายในเนี่ยนะครับโหมีมาตั้งแต่อะไรอ่ะ อย่างคนขับนะครับ มีพวงมาลัยแน่นอน multifunction จอจอด้านหน้าเป็นระบบสัมผัส สิบจุดสองห้า นิ้ว เครื่องเสียง Bose นะครับ เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียง Bose ชุดคลัตช์ torque converter นะครับ เออ ช่วงล่าง ระบบช่วงล่างของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นรถครอบครัวเน้นการเดินทางแน่นอนช่วงล่างต้องนุ่มนวล นะครับ มันต้องออกมาแบบนุ่มนวล ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่านุ่มนวลกับการขับขี่ที่สนุกสนานมันจะไปด้วยกันได้หรือเปล่า เพราะว่าเครื่องยนต์กับเกียร์เนี่ย สองจุดสอง ลิตรตัวนี้เนี่ย เครื่องเขาแรงน้อยกว่าเกีย แกรนด์คาร์นิวัลนะ เกีย แกรนด์คาร์นิวัลเนี่ยแรงม้าต้อง สองร้อยสอง แรงม้า ในขณะที่เจ้าตัวนี้เนี่ย ตัว Hyundai สตาร์เรียเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดก็น้อยกว่านะ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด นิวตันเมตร ในขณะที่เกีย แกรนด์คาร์นิวัลเนี่ย สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร อ่ะ เครื่องเป็นรอง ช่วงล่างไม่รู้ Handling ยังไม่รู้ ต้องลองขับก่อน Airbag หก จุดเท่ากัน มีระบบ safety เยอะมากนะครับ ไม่ต้องห่วงในเรื่องของระบบ safety กล้องมองรอบคันนะครับ แล้วก็มีกล้องมุมกว้างภายในรถนะครับทำให้ผู้ขับเนี่ยมองเห็นผู้นั่งทั้งหมดในห้องโดยสารกันลืมกันลืมเด็ก อันนี้นะครับการลืมเด็กเลย โอ้โห สุดยอด โอเคอ่ะมีอะไรมาระบบความปลอดภัยนะ มีระบบ blind spot มาให้ มีระบบหลีกเลี่ยงการชนด้านหน้ามาให้ มีระบบป้องกันรถออกนอกเลนมาให้ มีระบบป้องกันการออกจากรถเมื่อมีรถวิ่งมาด้านข้าง อันนี้ก็คือในส่วนของผู้โดยสารภายในรถที่อยู่ตอนหลังนะครับ ถ้าเกิดจะลงจากรถแล้วมันมีรถที่วิ่งมา ประตูมันจะล็อกนะ ประตูมันจะไม่เปิดให้ แล้วก็จะมีไฟเตือนด้วย อันนี้ Hyundai มีให้ เกีย แกรนด์คาร์นิวัลก็มีให้ อันนี้ผมถือว่าเป็นระบบที่ดีมากๆ ระบบไหนดีเราต้องบอกว่าเฮ้ยมันดีมันน่าใช้ คนไทยควรจะได้ระบบพวกนี้นะครับ ระบบเรียกว่าระบบฟังก์ชันการใช้งานพวกนี้มาใช้กับบ้านเราบ้าง เพราะว่าในรถญี่ปุ่นนี่ไม่มีพวกระบบพวกนี้นะครับเขาไม่ติดมา ก็ไม่รู้ว่าเขาไม่มีหรือมีแล้วไม่ติดไม่รู้ แต่เราไม่เคยเห็นเนี่ยมาในรุ่นในรถของรถเกาหลีที่เขาจะขายทั่วโลกนะครับในชื่อรุ่น Staria เลย เมืองไทยไตรมาสที่ สาม คือเร็วที่สุด แต่งานมอเตอร์โชว์ปลายปีเนี่ยนะครับ งานมหกรรมยานยนต์ปลายปีเนี่ย สตาร์เรีย มาโชว์ให้แฟนๆได้เห็นแน่นอนนะครับถ้าช้าที่สุดก็คือในงานมหกรรมยานยนต์เนี่ยนะครับในช่วงปลายปีคือเดือนพฤศจิกายนมาถึงธันวาคมในช่วงนั้นนะครับมีเปิดตัวแน่นอนแต่เขาบอกว่าอย่างเร็วที่สุดเขาอยากจะเปิดตัวให้ทันไตรมาสที่สามของปีนี้ เนาะฤดูการขายเขาก็ขี่ โมเดลขี่รุ่นของเจ้าตัว Hyundai H1 ตัวเก่ามานานเหลือเกินเนาะเวลาตัวใหม่มาเขาก็ควรที่จะเอาเข้ามาเร็วแต่นี่เขาเพิ่งเปิดตัวนี่นี่เดือนอะไรอะเมษาบวกหกเดือนเมษาพฤษภาคมมิถุนายนกรกฎาคมสิงหากันยาประมาณนั้นกันยาตุลาก็ประมาณนั้นนะครับบวกหกเดือนนับจากวันนี้ไปก็คาดว่าเข้ามาเมืองไทยแน่นอนก็สองล้านอัพราคาอยู่ตรงนี้ชัดเจนและความคืบหน้าในเรื่องของโมเดลอื่นล่ะโมเดลอื่นของ Hyundai นะครับก็รถไฟฟ้าทาง Hyundai บอกแล้วว่าคงถอดใจนะครับเพราะว่าเหนื่อย เหนื่อยในเรื่องของราคาเหนื่อยในเรื่องของ นโยบายภาครัฐที่ไม่ได้รับการสนับสนุนอะไรอย่างเป็นทางการนะครับตอนนี้ก็ต้องปากกัดตีนถีบกันเองและเขาก็ไม่ได้รับสิทธิพิเศษทางภาษีอะไรมากมายเพราะถ้านำเข้ามาจากเกาหลีเองมันไม่มีมันไม่มีอัฟตาสิทธิพิเศษในภาษีศุลกากร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่มีไม่เหมือนกับรถจากจีนนะครับที่เขามีสิทธิพิเศษทางภาษีอย่าง Volvo เห็นไหม เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Recharge ที่เป็น อี วี Electronic ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เอามาจากจีนเขาถึงทำตลาดได้ในราคาสองล้านสี่เอง เนาะไม่งั้นก็ถ้าไม่ได้เอามาจากจีนก็แย่ละนะครับเพราะรัฐบาลไม่ได้สนับสนุนอะไรมากมายนักที่ส่งผลถึงราคาขายของรถที่จะทำให้ต่ำลงไปก็ Volvo ก็บอกแล้วว่าเขาจะมีรถ อี วี หรือรถไฟฟ้าเนี่ยมาขายทุกปีก็น่าสนใจถ้าทำราคาได้ก็ขายได้ในบ้านเรานะครับเพราะว่าตลาดรถไฟฟ้าบ้านเราก็เติบโตมากขึ้นนะครับแล้วก็สถานีบริการหรือว่าจุดชาร์จ มีมากขึ้นเรื่อยๆแต่นั่นก็เป็นว่าเอกชนทำกันเองรัฐบาลไม่ได้เข้ามาช่วยนะครับตรงนี้ก็ว่ากันไปนะอยู่บ้านเราก็ดิ้นรนกันครับ เอกชนแข็งแรง ประชาชนก็พร้อมให้การสนับสนุนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าได้ราคาที่มันดีกว่านี้หรือว่าภาครัฐสนับสนุนในเรื่องของโครงสร้างหรือในเรื่องของ incentive ต่างๆมันจะทำให้ตลาด อี วี โตมากขึ้นแต่ในวันนี้เนี่ยตลาด อี วี เนี่ย ผมว่าโตไปตาม step ดีกว่าโตไปตาม Product ที่จะเอามาขายดีกว่าถ้ามันมี Product ที่ราคาดีสมเหตุสมผล จับต้องได้ง่ายตลาดนี้ก็จะโตเร็วแต่ถ้ามาแบบราคาจับต้องยากกลุ่มลูกค้ามันก็จะเป็นกลุ่มบนกลุ่มที่เป็นครีมจำนวนมันก็จะไม่ได้เยอะมากมายอย่างอย่าง Volvo อี วี อย่างเงี้ยยอดขายครึ่งหนึ่งของยอดจองในงานมอเตอร์โชว์เลยนะเยอะไหมก็เยอะแต่ถามว่าเยอะเพียงพอที่จะผลักดันให้ตลาดรถ อี วี ในบ้านเราเติบโตหรือว่าก้าวไปในทิศทางที่ยั่งยืนได้หรือเปล่ายังไม่ได้ สนุกสนุกดีครับกับแผนการทำตลาดรถ อี วี ของเอกชนทั้งหลายนะครับซึ่งเขามองแล้วล่ะว่ามันมี potential เขาก็จะเอาเข้ามาและก็ค่ายญี่ปุ่นยังไม่กระโดดเข้ามาใน อี วี นะครับยังเน้นในความเป็นไฮบริดอยู่ก็ว่ากันไปทิศทางของแต่ละค่ายเขาก็มีเหตุผลและจุดยืนของเขาอยู่เหมือนกันเราก็รอดูครับว่าถ้าทิศทางไปได้ราคาที่เราจับต้องได้สามารถที่จะทำให้ตลาดไหนเติบโตไปได้เหมาะสมกับเราหรือเปล่ารถ อี วี ต้องดูพฤติกรรมการใช้งานของแต่ละท่านด้วยว่าเหมาะสมกับความเป็น อี วี หรือเปล่าต้องวางแผนการเดินทางต้องวางแผนการชาร์จอยู่เสมอ ถ้าเรายังเป็นคนแบบง่ายๆ สบายๆผมว่า อี วี ก็ไม่เหมาะ แต่ถ้าเราเป็นคนชอบวางแผน เราเป็นคนที่ชาร์จไฟอยู่ตลอดเวลา ชาร์จรถอยู่ตลอดเวลา อี วี ก็อาจจะเหมาะกับคุณก็ได้นะครับ ตรงนั้นนี่แล้วแต่การใช้งานแล้วแต่ความต้องการครับ แต่ผมบอกได้เลยว่า อี วี เข้ามาเรื่อยๆในตลาดบ้านเราครับ แต่จะเติบโตมากน้อยแค่ไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับการสนับสนุนของภาครัฐเป็นจุดสุดท้าย ถ้ารัฐไม่ให้ incentive มากมายนะ มันจะโตแบบครีมครีมอะโตแบบเฉพาะกลุ่มเฉพาะก้อนเท่านั้นครับ และนี่แหละครับท่านผู้ชมครับกับความเคลื่อนไหวของฮุนไดมอเตอร์ประเทศไทยนะ วันนี้เขาเตรียมที่จะนำเข้าเจ้า Hyundai สตาร์เรีย เรียบร้อยแล้ว ไตรมาส สาม ปีนี้เจอกันครับ สอง ล้าน up up เก็บตังค์รอได้เลยครับ ไม่มีต่ำกว่านี้แน่นอน แต่จะถึงสองล้านห้า สองล้านหก สองล้านเจ็ด หรือเปล่า รอชมครับ ไตรมาส สาม ปีนี้รู้เรื่องครับ และนี่แหละครับกับการเล่าข่าวของ autolifethailand.tv นะครับ และผมนิธิ ท้วมประถมนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจกับผมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ